สวัสดีครับ วันนี้ครับ มีเมนูไส้กรอกแดงนะครับ ฉบับจิ๋ว <laughs> ทอดกรอบนะครับ ทานกับน้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บๆนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะครับ ดูดิครับเป็นแฉกๆเลยฮะ ว้าว อร่อยมากเลยนะ มันจะมีความหอมนะครับเพื่อนๆหอมอร่อย ข้างในแบบเนี่ยทอดเสร็จใหม่แล้วร้อน หนึบๆครับ อร่อยมาก น้ำจิ้ม รสเด็ดเลยครับเนี่ย <laughs> ชุบลงไปช่ำๆเลย เนี่ย อร่อยเข้ากันจริงๆ เสียบเข้ามาในช้อนเลย มันจึงฉ่ำ <laughs> อร่อยมากๆครับ ฉ่ำๆอร่อยมาก นะครับแป๊บเดียวน้ำจิ้มจะหมดแล้ว <laughs> ใส่มาน้อยไปหน่อยครับเพื่อนๆนะ อร่อยนะ แซ่บ <laughs> อร่อยจริงๆเลยครับเพื่อนๆครับ ไส้กรอกแดงมินินะครับทอดกรอบนะครับกินกับน้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ดนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้นะครับ นะหากกินมุมมาไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆนะที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม <laughs>